กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นไก่ชน ฝันเห็นชนไก่ ชนเป็นกีฬาพื้นบ้านชนิดหนึ่ง ที่นำเอาไก่ตัวผู้สองตัวนำมาต่อสู้กัน ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันว่าเห็นไก่ชน เห็นไก่กำลังต่อสู้ หรือฝันเห็นการชนไก่ คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับอุบัติเหตุ จะได้รับความเสียหายจากทรัพย์สินภายในบ้าน หรือไม่คุณก็จะถูกลักขโมยข้าวของเงินทองภายในบ้าน โดยคนในบ้านของคุณเองร่วมมือกับขโมยด้วย การฝันเห็นการชนไก่จึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ ไม่มีเลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากคุณฝันเห็นไก่ชน หรือฝันเห็นการชนไก่นะครับ ในช่วงระยะเวลานี้คุณยังไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น